ยังมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง ที่ตลาดจันทบุรี มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งได้แสดงตนว่าเป็นลูกศิษย์ของท่าน ออกไปเที่ยวเรี่ยรายบอกบุญตามตลาดขอสตางค์เขาบ้างขอข้าวสุกบ้างขอข้าวสารบ้าง เธอได้ตระเวนเที่ยวขอจากชาวบ้านร้านตลาดทั่วเมืองจนกระทั่งไปถึงบ้านหม่อมอนุวัฒน์วรพงศ์ หม่อมจึงได้เรียกตัวเข้าไปในบ้านเมื่อฟังความของหญิงแก่คนนั้นแล้ว หม่อมก็ได้เที่ยวไปโพลธนาตามข้างถนนบ้างตามร้านตลาดบ้างว่า ท่านพ่อลีเป็นพระเหลวไหลจรจัดปล่อยให้ศิษย์เที่ยวมาบอกบุญชาวบ้าน เรื่องนี้ได้โด่งดังแพร่สะพัดไปทั่วทั้งตลาดจันทบุรีเผอิญคุณนายกิมลังภริยาคุณอำนาจและนางเฟืองซึ่งเป็นผู้รู้จักท่านพ่ออย่างดีว่าเป็นอย่างไร ได้ทราบเรื่องราวกล่าวหานี้แล้ว จึงได้ตรงไปถึงบ้านหม่อมอนุวัฒน์วรพงศ์และพบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีอยู่ที่บ้านนั้นด้วย คุณนายกิมลังจึงได้ต่อว่าหม่อมอนุวัฒน์วรพงศ์ต่อหน้าผู้ว่าว่า ท่านได้เที่ยวพูดกล่าวหาเหยียดหยามหาเรื่องใส่ความพระอาจารย์ของฉัน ทั้งที่ไม่มีมูลความจริง โดยที่ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่อไปอย่าได้เที่ยวพูดเช่นนี้อีก วันนั้นจึงได้เกิดการโต้เถียงกันยกใหญ่ต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วในที่สุดท่านผู้ว่าก็บอกให้มีการสอบสวนหาความจริงด้วยความว่า ผู้หญิงเฒ่าแก่คนนั้นเป็นคนที่มาอาศัยอยู่กับพระที่วัดใหม่ และก็ไม่ได้เป็นศิษย์ของท่านพ่อลี แต่ได้แอบอ้างเอาชื่อของท่านไปหากิน และตัวท่านเองเวลาจะไปไหนก็ตามไม่เคยมีศิษย์ผู้หญิงติดตาม เรื่องทั้งหลายจึงได้สงบลงไป ต่อมาได้เกิดมีเรื่องอีกคือมีคนนำเรื่องไปกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศวิหาร โดยกล่าวหาว่า ท่านพ่อลีเป็นพระหลอกลวง สมเด็จพระสังฆราช จึงได้มีหนังสือสั่งให้พระครูครุณาสมาจารย์แสงสุปภาโส เจ้าอาวาสวัดจันทนารามเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีไปสืบสวนหามูลความจริง เมื่อออกพรรษาแล้วสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ชื่น ท่านได้มาเยี่ยมท่านพ่อลีที่วัดป่าคลองกุ้งท่านพ่อ จึงได้นิมนต์ท่านให้แสดงธรรมะแก่บรรดาญาติโยมท่านรับสั่งตอบว่าเราไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐาน จะให้มาแสดงธรรมะกรรมฐานได้อย่างไร และรับสั่งต่อไปว่า เราได้ทราบว่ามีคนนิยมเลื่อมใสเธอมากเรานึกว่าพระอย่างเธอนี้หายาก จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปวัดจันทนารามแล้วเดินทางกลับพระนคร